สวัสดีจ้าพี่น้องพามาชมความงามของบอนสี พามา ชิมอาหารตาจ้าทุกคนจ้า กวนอูสวยๆจ้า สวยงามมากอุ้ยสีสดขนาดเลยจ้าพี่น้อง สีสดมาก ตะอ่อนซ่อนคัก ต้นไหนใบล่างที่บ่สวยยังสีเฮาจะเด็ดออกได้จ้ะ ทิ้งได้เลย นี่ มีหลายกระถางนะคะอันนี้ใส่กระมังไว้ กำลังแตกกอขึ้นนะคะ กำลังแตกกอสวยเลย นี่เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับด้วยจ้ะขี้เถ้าที่เอามาเมื่อวานแต่ว่าเจอฝนตก ก็เลยเอาไว้ตรงนี้ก่อน เราจะเอาน้ำขี้เถ้ามาแช่แล้วก็ลดนะคะ เฮ็ดให้บอนสีสีสดสวยงามนะคะเดี๋ยววิธีการเจอกันในคลิปต่อไปว่า มีวิธีการแบบใดนะคะ แต่ว่าคลิปนี้ยังบ่ทันพร้อม <laughs> เพิ่งได้มาเมื่อวานบ่ทันได้เตรียมอุปกรณ์เลยจ้ะ อันนี้เป็นบอนกระดาษละ <laughs> บอนกระดาษด่างจ้ะ เมื่อก่อนราคาก็พุ่งทะยานบนจานดาวเทียมแต่ทุกวันนี้ก็ เฮ้เอาไว้เพื่อประดับ <laughs> หลายกระมังค่ะที่อีหลาขยายเมื่อวานนี้เพิ่มสามกระมังนะคะหนึ่งสองสาม ตรงนี้เป็นจอมทัพนะคะมีพี่น้องบอกว่านี่คือจอมทัพ แต่กอสวยมาก อ่า ตอนซื้อมาจะสองใบน้อยๆนะคะก็ได้ทำการผ่าหัว ผ่าหัวนะ ปีหนึ่งแล้วจ้ะตัวนี้ อายุหนึ่งปีแล้ว ปุ๋ยที่อีหลาใส่ส่วนใหญ่จะเป็น จะเป็นปุ๋ยขี้หมูนะคะปุ๋ยคอกเป็นขี้หมูเพราะว่าขี้หมูนี่ มีไอ้อิหยังเกาะขี้หมูกินหัวขี้งัวกินใบนะจ๊ะพี่น้อง มีส่วนเฮ็ดให้หัวใหญ่และก็แตกกอดีนะคะ อันนี้คือจากประสบการณ์ของสวนนะคะบ่แม่นทฤษฎีหรืออิหยังใดๆทั้งสิ้น อีลามักตรงจังสิละจอมทัพ สวย อันนี้ก็ปีหนึ่งแล้วจ้ะอันนี้ปลูกจากกอเดียวต้นเดียวนะคะนี่แตกปีหนึ่งจะกอใหญ่ขนาดนี้เลยจ้ะ อันนี้คือใช้เวลาหนึ่งปีนะคะ หนึ่งปีเลยพี่น้อง หนึ่งปีจะได้ประมาณนี้ กอใหญ่ๆสวยๆประมาณนี้เลยจ้า เมื่อวานได้ทำการแยกบอนกระดาษ ออกนะคะ ได้อยู่สี่หาลูกสี่หาไข่ ถ้าติดตามชมเด้อพี่น้องว่าไอ้ที่เฮาแยกออกมาใส่กระมังแบบนี้นี่ ถ้ามันใหญ่แล้วมันสิงามส่ำใด นี่จ้ะพี่น้อง ตอนนี้ได้กระมังใหญ่ประมาณยี่สิบกระมัง ส่วนที่เป็นกระถางน้อยๆก็กำลังแตกขึ้นนะคะ อันนี้คือนางไหม นางไหมแดดลอย ใหม่ค่ะบลอด เอายับกับหม เมื่อก่อนราคานี่แรงมากใกล้ไม่ได้เลย ทุกวันนี้ก็เออไม่เป็นไร เพื่อความสวยงาม อืม สวยค่ะกว่าจะได้โกขนาดนี้ก็ใช้เวลา นานพอสมควรนะคะ ชมอาหารตาอาหารใจ บ่ได้มีเพียงแค่นี้เด้พี่น้อง มีอีกเยอะ มีอีกหลายกว่านี้นะคะพุทธะ รอติดตามบ่เกินหนึ่งเดือนค่ะพี่น้อง กดติดตามไปเลยอีหลาสิอัปเดตทุกๆสามมื้อห้ามื้อ เกี่ยวกับบอนสี นะคะ สิอัปเดตลงทางช่องนี่แหละจ้ะ ทุกสามถึงห้ามื้อ อีกเดือนหนึ่งนี่อุ้ยอีหลารับรองว่าแตกเต็ม อันนี้เป็นอันที่เฮาพาตาแล้วก็เอามาเทลงหนีเด้อค่ะผลกำลังเกิด นี่จ้ะ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปที่พาตาน่ะ จะรู้ว่าวิธีการที่อีหลาพาน่ะมันง่ายแห้งส่ำใด แล้วก็ได้ผลจริงค่ะนี่ กำลังเกิดเลยนี่ผ่าเป็นชิ้นเล็กมากนี่ ใส่เวลาเกิดดนแต่ว่าได้หลายนะคะ นี่ นี่ก็ผ่าตาแล้วก็มาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องชมเพียงเท่านี้จ้า เดี๋ยวพอกัน เรื่อยๆนะคะ อีหลาจะอัพลงความเคลื่อนไหว สามถึงห้ามื้อ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้า